นอกจากนั้นค่ะกระแสความแรงของวุ่นนักรักเต็มบ้านนะคะ FullHouse เนี่ยก็เผื่อแผ่มาถึงน้องเนสจากบ้าน เอ เอฟ ด้วยเขาบอกว่ามีแฟนคลับต่างชาตินะ
ค่ะ รวมถึงนะคะเรื่องราว Inside ไฮโซ นะคะกับคุณหญิงแอร์เดี๋ยววันนี้ติดตามกันนะคะ
อืม
แล้วข่าวต่างประเทศล่ะ
อ่าก็มีนะคะจัสตินบีเบอร์ของเราก็งานเข้าอีกแล้วนะคะ คือการที่ไปต่างประเทศแล้วไม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมว่าแต่ก่อนในสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเขามีเรื่องกับเกาหลีกับจีน
อือหือ
ดันไปสุสานที่มีเรื่องเนี่ยแหละค่ะและถ่ายรูปก็เลยเป็นเหตุการณ์ใหญ่โต
ใช่ไหมล่ะคะอ่ะอย่ารอช้าเลยนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะฮอตขึ้นหรือว่าอย่างไร แต่ว่ามาเลยดีกว่ากับสาวเนสนะคะ True af9 ค่ะ ก็แบบว่าแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะเลยจริงๆ กับกระแสของ
อืม
Full House เรื่องนี้แหละ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าแฟนคลับชาวตีชาวหมวยแดนมังกรนะคะก็ชื่นชมบทน้องเนสจากบทผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มไมค์พิรัตน์ค่ะ
คุณชายรับเรื่องแล้วแต่ว่าก็มีเหวี่ยง ตามภาษาเขาอะค่ะ ไม่แต่ว่าก็ไม่มีท่าทีแบบว่าจะไม่สนใจ ก็ดีนะคะ
ค่ะดีกรีความคลั่งไคล้เนี่ยตอนนี้ก็มีการสร้างเว่ยป๋อเหมือน Twitter นะคะ
เราต้องรับไว้เพราะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงาน happy ไม่ happy ก็ต้องรับงาน
อัปโหลดรูปภาพของสาวเนสโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ลามไปถึงแฟนคลับจากแดนกิมจิ ที่ก็ออกอาการปลื้มตัวเธอถึงขั้นตามมาเมืองไทยเลยนะ
ควบคู่กับการเรื่อง open หรือ
คือตอนแรกเนี่ยพวกเราจะลุ้นมากว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดไหน แต่ว่าพอกระแสตอบรับออกมาคือแบบโอเคมาก แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักเนสเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าบทอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่พอพอ on air ไปแล้วเนี่ย พอได้ประกบคู่กับพี่ไมค์พี่ออมใช่ไหมถือว่าเราได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเลยค่ะ คนรู้จักเยอะแล้วก็ไปที่ไหนคนจะอ้าว เอ อาร์ เบนนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแฟนคลับชาวจีนที่มีมาด้วยใช่ค่ะ ทาง social network ทาง ไอ จี ทางแล้วก็ทางจะเป็น Socialcam อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นแฟนคลับซึ่งตอนนี้สมัครเป็นหวยป๋อใช่ไหมใช่ของที่ที่เป็นแฟนคลับชาวจีนนะคะทำให้ด้วยคือแบบเราก็ดีใจมากซึ่งแบบเราไม่คิดว่าจะได้กระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ค่ะใช่เขาบอกว่า I'm fan I'm your fan แล้วก็บอกว่า China Chinese fan อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะในคือเห็นในเห็นไม่ชัด แล้วก็เขาจะมีเป็นภาษาจีนยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักพอเข้าไป พอกดเข้าไปดูใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปของเขาแล้วก็ลงรูปเรา แล้วก็ I love Nest af เก้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเฮ้ยเราก็ดีใจอะค่ะ ที่แบบว่าเออชาวต่างชาติแบบมาเห็นมาเห็นผลงานของเราค่ะ คือครั้งหนึ่งที่เคยเจอจะเป็นแฟนคลับเกาหลีตอนนั้นไปเขามาเจอเนทที่งานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาเจอแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วเขาก็ตามกับพี่ๆแฟนคลับของเนทติดต่อทาง social network นู่นนี่นั่นจนมีทริปไปเกาหลี เขาตามมาที่เกาหลีเลยเป็นพี่เป็นผู้หญิงน่ารักมากเขาเขาคือคือเขาก็บอกว่า you you're beautiful อะไรสักอย่างคือแบบเราก็แบบเฮ้ยบ้านเราสวยเหรออะไรอย่างงี้ไง
ก็น่าภูมิใจ
ใช่ คือต้องบอกเลยว่ากระแสแฟนคลับนะ
ค่ะ
จาก Full House ไทยนี่แบบว่าเยอะจริงๆ
อืม
วันก่อนเจ๊ก็ลงรูปหมู่แบบว่ามีน้องออมน้องไม้
อ่ะ
โอ้ยมีชาวจีนก็มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เอ อ
สุดยอด อือหือ
นะคะเนี่ยแหละก็เดี๋ยวคอยติดตามซีรีส์คุณภาพจากทาง True Vision ต่อไปนะคะ